ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของหลุยส์ เอ็นริเก้อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกับผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่สิบโยนบอลมาเอาไอ้ห้าโกไม่ยอมมาเก็บลุงเอ็นบอกงั้นมึงเจ็บเจอวอลเล่เต็มเท้าลอยยาวเข้าประตูดูยังไงก็สวยงามครับดูอีกทีฮะบอลตกลงมาโกไม่ออกมาคว้าไว้กลายเป็นเปิดช่องให้กระทำชำเราโดนนะเอ็นเราสอยเล่นซะเสียเลย อันดับที่เก้าโดนปิดล้อมไว้ต้องโยนให้เพื่อนมงชงโอวัลตินกินอร่อยนะแก้สอยเท้าขวาไปหาเสาโกเศร้าพอเข้าไปรับไม่ทันฮะมึงช้าไปห้าไมโครวินาทีดูอีกรอบไม่ชอบต้องขออภัยให้โยนบอลมามงให้น้าแกซัดเต็มขาองศาดีเยี่ยมเปี่ยมด้วยความแรงทะแยงมุมใช้ได้สุดท้ายบอลก็ไปกับเสาครับอันดับแปดส่งเข้าในจะยิงแต่ว่าเอาบอลไปเข้าตีนน้าแกพาหลบเสียบลมสมน้ำหน้ากะลาคือวงรอบไทยไม่รู้จะบอกทำไมไม่เกี่ยวอะไรกับลูกยิงเลยปะโทดูภาพช้าครับแย่งบอลมาพาหนีออกตะเข็บชายแดนแล้วซัดเฉียวขาห้ามิลลิเมตรปฏิเสธไม่ทันมันไหลเข้าไปก่อนครับ อันดับที่เจ็ดมาถึงทำชิ่งลำซิ่งสายหน้าบอลไปหานาเก้ยิงเต็มแรงตะข่ายแม่กระอักลูกบอลกระเด็นกระดอนเหมือนตอนยิงไม่เข้าเลยฮะโอ้ดูกันอีกทีครับส่งด้วยตีนหม่งด้วยกระบาลบอลผ่านแนวรับจับไม่ทันมันไวซะเหลือเกินเชิญยิงให้เต็มที่เหมือนมีโปรโมชั่นบุฟเฟ่เลยพี่อันดับที่หกแทงทะลุช่องแคบมะละกาไหลมาเข้าตีนดิ้นหลบโกโชคนดูแล้วจู่ๆคืนให้นาชิปไปชิ่งเสาเอาไปสิบกระโปงครับลูกนี้ของโคตรดีจริงๆดูครับล็อกหนีให้โกงงและคงหมดมุมยิงกลิ้งคืนให้นาเก้ชิปบอลบินไปกระทบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม อันดับที่ห้าทำท่ายิงแต่จริงๆวิ่งหลบโฉบเฉียวเลี้ยวมาขวางหน้าอยู่สามก็ห้ามปรามไม่อยู่ครับตะข่ายกระเพื่อมน้ำเชื่อมสองถุงซะดูกันอีกทีครับโชว์สเต็ปหลอกให้ตายใจแล้วหนีไปเดี๋ยวพิมพ์จิ้มหลบมาจบสกอร์โคตรพ่อโคตรแม่พริ้วเลย อันดับที่สี่พี่แกชิ่งอย่างไวหลุดเดี่ยวหนีการสกัดเข้าไปร้องทำไมโล่งสัตว์งัดหลบโกงโงหัวไม่ขึ้นมึนไปเลยฮะยิงนี่ง่ายแต่กว่าจะเข้ามายิงได้นี่เสียเหงื่อไปหลายลิตรเลยดูภาพช้าครับไหลเข้าไปนะเก้แกไวกว่าคว้าได้ก่อนแล้วสอนหลบโกโชคนดูพร้อมบอกกูนี่เท่จริงยิงได้ทุกรูปแบบเลยอันดับที่สามมาถึงโยนมาเปิดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าลมสมน้ำหน้าคว้าไม่ได้สุดท้ายต้องเคลียร์หนีแต่ไม่พ้นโดนแย่งเอาไปแดกแหวกเข้าตรงกลางขวางกันไม่ได้สุดท้ายก็โดนฮะ ดูภาพช้าอีกทีฮะก็วิ่งหนีพวกชุดขาวในภาพสี่นี่มีแกคนเดียวยังเลี้ยวเข้าไปยิงได้น่ากราบไหว้รองเท้าแกกันนะฮะศักดิ์สิทธิ์แน่ๆอันดับที่สองหลุดมาทางขวาแกว่งเท้าแบบโคตรไวเหมือนได้น้ำมันเครื่องเป็นอาหารจัดการหลบมาซัดหาเสาไกลซีแมนเอื้อมแขนไปไม่ทันฮะโดนก่อนดูอีกทีฟรีไม่มีค่าบริการครับน้าแกวิ่งมาคนเดียวกองหลังโชว์เสี่ยวลื่นกลายเป็นยื่นดาบให้น้าแกฆ่าอย่างเหี้ยมอำมหิตรังสิตดอนเมืองเลยครับ อันดับที่หนึ่งทะลุช่องไปให้น้าแกเล่นท่าหมุนตัวกลัวคนไม่ทึ่งโกร้องมึงจะหมุนทำไมให้มันงงไม่งั้นกูคงรับได้แล้วเนี่ยนับเป็นสุดยอดคนแห่งวงการฟุตบอลจริงๆยามเป็นนักเตะก็เก่งเป็นโค้ชก็โคตรเทพหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดบาร์เซโลนานั้นโชคดีจริงๆที่มีผู้ชายคนนี้อยู่ด้วยหลุยส์ เอ็นริเก้ และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากพากย์ไม่ถูกใจผมขออภัยจากใจจริงนะครับ สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์แอปดีๆที่คู่ควรกับมือถือคุณรออะไรล่ะครับโหลดสิครับแล้วคุณจะติดใจและกลับมาพบกับขอบสนาม TOP สิบ ได้ทุกวันเวลา สิบเอ็ด โมงตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่